ยืมไขควงมาสิ หืม มันหยัง ยืมไขควงมันหยัง ยืมไฟอย่างนี้
จะเริ่มงาน ยกยอดช่อฟ้า พระอุโบสถที่วัดทรงศิริพัฒนารามบ้านคำปะกังละเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เนาะ ยกยอดช่อฟ้านี่ นี่ยอดช่อฟ้ายังบ่ทันได้ยก ที่วันที่สามสิบเดือนมีนา ที่ผ่านมาปีหกสามที่ผ่านมาเพิ่นบ่ให้ยก ยกเลิกในสภาวะประเทศเฮา อยู่ในสภาวะ โรคโควิดระบาดก็เลยยกเลิกไปแต่ว่ามาเริ่มต้นใหม่ สิยกวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนาะ ตอนนี้กำลังจะ เตรียมงาน ก็ มื้ออื่นเช้าก็จะได้ออกบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ขอแรงศรัทธาญาติโยม จาก บ้านไกลบ้านไกลนะ ที่เขามารวม ข้าวสารอาหารแห้ง อันนี้โยมเพิ่นก็ มาตอกหลัก เป็ก ขึงได้เนาะ ขึงได้เพื่อจะได้ทำการ สวดพุทธาภิเษก ยกยอดโซฟาของวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ อันนี้ก็มารีวิว มารีวิวให้ เบิ่ง ว่า พระอุโบสถเฮา ไปถึงใดแล้วอันนี้เพิ่นก็ ปู บันไดหินอ่อน นะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วทางในก็ได้เท พื้นขัดหินอ่อนเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้างใน ขัดหินอ่อนเรียบร้อยแล้ว ยังแต่ฐาน พระประธาน ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ อันนี้ก็เป็นฐานพระประธานเนาะ ทางในหินอ่อนขัดหินอ่อนเรียบร้อยแล้วพระอุโบสถ ฝาผนังกะ สาบเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝาผนัง โอ้ สาบบางแท้เนี่ยเป็นเห็นก้อนยิดอยู่ ตายตายตาย อันนี้เป็นบือซิมเนาะ บือซิม โอ้ คือสาบบางแท้ ตาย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  สาบบ่ผ่านแล้วนี่ยังเห็นบางๆเนี่ย นี่ยังเห็นก้อนดีดอยู่เนาะ โอ้ยมามีผู้เบิ่งนำ ตายตาย โอ้ บ่ผ่านเนี่ย ตายเชื่อ ข้างนี้ใครอยู่นี่ โอ้ต้องสาบใหม่แล้วนี่ สาบบางพอด อันนี้ทางด้านหน้า ด้านทิศตะวันออกเนาะ ด้านหน้า